มาดูนะคะงานผ้าพันคอผืนที่ยังไม่ได้แกะนะคะ อันนี้เป็นสูตรดีเกลือฝรั่งผสมเอ่อ mordant แล้วก็ห่มด้วย rockwood เข้มข้นนะคะ เรามาแกะใบไม้ไปพร้อมๆกันนะคะ โอ้โห อันนี้เป็นใบแคนา ว้าว เขียว <laughs> เขียวสลับเหลือง เหมือนศิลปะ เหมือนภาพวาดเลยนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นใบมะระขี้นกนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นใบเพกานะคะ นี่สวยมากนะคะ นี่ก็จะเป็นมะรุม โอ้ยมะรุมสวย <laughs> มะรุมผืนนี้พี่ๆสวยมาก คือมะรุมเขาเขาจะเล่นสีแบบว่าในตัวนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นเหลืองแกมม่วง โอ้ยสวยอ่ะ <laughs> แปลกมากนะคะ แปลกมาก เดี๋ยวมาแกะใบแคลมาลุ้นกันว่ารอบนี้จะเป็นสีอะไร ว้าว ม่วงแกมเหลืองนะคะ ใบแคล ใบแคล โอ้โห อันนี้ก็จะเป็นว่านเทวดานะคะ ใบแคลเนี่ยเขาจะเป็นวัชพืชที่เราเจอแถวข้างทางนะ ถ้าแบบว่าดูไร้ค่าเขาก็ไม่มีคุณค่าเลย คือเป็นวัชพืชนะ แต่เราเอาเขาเนี่ยค่ะมานะคะ วางบนผ้า ecoprint เนี่ย คือเขาคือสวยเลย เป็นนางเอกเลย เขาดูมีคุณค่าขึ้นมาเลยนะ สำหรับใบแคลเนี่ยนะคะ เนี่ยค่ะ โอ้ย เป็นอะไรที่แบบว่าสวยมากนะคะ แล้วก็แต่งแต้มด้วยดอกก้นจ้ำ อันนี้ก็จะเป็นมะระขี้นกนะคะ นี่ค่ะ มะระขี้นก ก็อันนี้ก็จะเป็นใบเพกานะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นใบมะรุมค่ะ อือหือ สวยมาก อันนี้ก็จะเป็นใบทองอุไรนะคะ ผืนนี้จะมีดอกก้นจ้ำเยอะนิดนึงนะคะ ก็แต่งแต้มความงาม ตัดกับใบไม้แต่ละสีนะคะ โอ้โห สวย อันนี้ใบอะไรไม่รู้เนี่ย สวยมาก ใต้ท้องใบเขาจะมีเม็ดเล็กๆอยู่นะคะเนี่ยค่ะ ดูฟอร์มเขาน่ารักดี ธัญญาก็เลยลองเอามาทำ วางดูนะคะ ก็สวยไปอีกแบบหนึ่ง อันนี้เป็นใบไม้รูปหัวใจ อ่า ต่อไปเป็นขี้เหล็กอเมริกันนะคะ อันนี้ โอ้โห สวยงาม colorful อีกแล้วนะคะ สีม่วง พี่ๆ พี่ๆดูค่ะ นี่ค่ะ โอ้โห เป็นสีม่วงเลย แล้วก็เขาแบบว่าแกมขาวอะไรอย่างเงี้ย คือสลับกันดูเป็นศิลปะมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ สวยๆเลยนะคะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นแคน <coughs> ขออภัยนะคะ เป็นแคนาค่ะ ใบแคนานี่ โอ้โห เขียวตัดเหลืองคือสวยมากนะคะ โอ้โห แคนา อันนี้นี่ต้องใช้ล็อกวูดแบบเข้มข้นมากๆนะคะ ลองดูนะคะ ลองดูว่าถ้าใช้เข้มๆสีเขาจะเป็นเช่นไรนะคะ นี่ค่ะ โอ้โห อันนี้ก็จะเป็น ใบ มะรุมนะคะ อันนี้โอ้ยสวยศิลปะมากเลยใบเพกานะคะ อือหือ ต่อไปก็จะเป็นเฟิร์นค่ะ ว้าว เฟิร์นเป็นสีม่วง ปกติเฟิร์นจะให้สีเขียวนะคะ สำหรับสูตร เอ่อ ดีเกลือฝรั่งเนาะ อือหือ คืนนี้มาแปลกมาแปลก เป็นอะไรที่แบบว่าคาดเดาไม่ได้เลยนะคะเนี่ย <laughs> Amazing อีกแล้วนะคะ เป็นอะไรที่แบบว่ามหัศจรรย์ ใบไม้เปลี่ยนสีนะคะ ตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจนะคะ นี่ค่ะ สวยมากนะคะ อืม ใบใบไม้มาใหม่นี่ก็สวย อันนี้ธัญญาจะใช้ผ้าสีกวงลายลูกแก้ว คือเขาจะขึ้นลายสวยมากนะคะ นี่ค่ะ จะเห็น จะเห็นลายลูกแก้วชัดเจน จะเป็นผ้าเนื้อนิ่มนะคะ ตัวนี้เป็นงานผ้าทอมือเนาะ เนี่ยค่ะ เนื้อนิ่มเด้ง ก็อันนี้เรามาแกะ อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ ว่านเทวดาใบแก่แล้วจะแกะค่อนข้างง่ายนิดหนึ่งนะคะ อือหือ พอแกะใบไม้แล้วแบบว่าชื่นใจหายเหนื่อยเลยนะคะ <laughs> โอ้ย อันนี้สวย ทองอุไรค่ะ นี่ค่ะ ทองอุไร แล้วก็เพกา อันนี้ก็เป็นใบหางนกยุงนะคะ นี่แผ่กิ่งก้านสาขานี่ โอ้โห สวย อือหือ อันนี้ขี้เหล็กนะคะ เป็นขี้เหล็กบ้าน นี่กลม เมื่อสักครู่นี้จะเป็นขี้เหล็กเมกันใบเขาจะรีรีแหลมแหลม ต่อไปเป็นแคนา ว้าว แคนา สวย แคนาสวยมากนะคะ โอ้โห สีเขาแบบว่าโดดเด่นสวยงามมากนะคะ นี่ นะคะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นใบว่านเทวดา โอ้ สะเดาโผล่มาหนึ่งใบ <laughs> ลืมสะเดา นี่สะเดาก็สวยนะคะ ออก ออกโทนสีส้มนะคะ นี่ นี่ก็จะเป็นแคนา นี่ก็จะเป็นใบไม้ที่ให้โทนสีน้ำตาลนะคะ โอ้ เพก เอ่อ ใบปีบกับใบสะเดาให้สีคล้ายๆกันเลยนะคะนี่ อือหือ สวยมากนะคะ อือหือ สีนี่คือสวยสดใส มากๆนะคะผืนนี้ ใบไม้นี่คือเด่นลอยออกมาเลยนะคะนี่ผืนไหนสวยคะนี่มีสองผืน สวยสดใส colorful มากนะคะ สวยหนึ่งอันนี้ผืนนี้สวยที่หนึ่ง ผืนนี้สวยหนึ่งผืนผืนนี้สวยสองนะคะ สวยหนึ่งหรือสวยสองอันไหนสวยกว่ากันนะคะ <laughs> งามมากนะคะ แต่ละผืนนะคะ เข้มมากนะคะผืนนี้โอ้โหสวย เป็นผืนเล็กๆนะคะ จิ๋วแต่แจ๋วนะ เป็นผ้าพันคอนะคะ ไม่ใช่ผ้าคลุมไหล่นะผืนนี้นะคะ สวยมากนะคะ